โจ นายรู้ไหมว่า เอ ไอ คืออะไร
รู้สิมันสามารถคิดวิเคราะห์ได้
โจ แล้ว เอ ไอ มันสามารถทำอะไรได้อีกนอกจากคิดวิเคราะห์ได้
มันสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง แต่ แต่เราคงมีเวลาแค่นี้ งั้นไปต่อกับเควินกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมเควินพบกับผมเควินและเพื่อนๆกันเลยนะครับ เอ็กเวิร์ดเค แดมนายรู้ไหมว่า เอ ไอ สามารถทำอะไรได้บ้าง
อ๋อ รู้สิ สามารถสร้างจักรยานได้ แถมยังให้ความสร้างความรู้ให้เราได้
อ๋อ คิดออกแล้ว เอ ไอ สามารถทำได้หลายอย่างเลย
เช่น ทำหน้าที่แทนมนุษย์ได้ ทั้งประกาศข่าว แถมยังสแกนใบหน้าได้ แต่เรื่องอื่นๆต้องไปพบกับโซเฟีย
อ่ะกดตรงไหนคะ กดสีแดงอย่างเดียว
เคนนายรู้ ไหมว่า เอ ไอ ทำอะไรได้บ้าง
อ๋อ รู้ เอ ไอ ช่วยให้ชีวิตของคนเราในอนาคตต่อไป และเธอรู้อะไรบ้างล่ะโซเฟีย
ฉันเหรอ ฉันก็รู้นิดนึงนะ เอ ไอ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไง
ยังไม่หมดนะ ช่วยในการลงทุน ยังคิดแทนมนุษย์ช่วยตัดสินใจได้ด้วย
จริงเหรอ เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
นอกจากนี้ยังมีหลายอย่างเลย
แต่วันนี้เราต้องลาไปก่อน เดี๋ยวไปพบกับ เรื่องใหม่ๆกันเลยนะคะ นี่ซาร่า เธอรู้ไหมอุตสาหกรรมเกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ไหม
เกี่ยวสิ เพราะอุตสาหกรรมก็เกี่ยวกับ เอ ไอ เหมือนกันนะ
หรือคำ หรือสั่งคำสั่งซื้อ หรือช่วยเช็คเป็นต้น ถ้าอยากรู้เรื่องเยอะกว่านี้ ต้องไปพบกับเพื่อนๆเราเลยค่ะ
เรื่อง เช่นเรื่องการลงทุนที่ที่ให้ เอ ไอ เป็นตัวช่วย
นี่พวกเธอรู้ไหมว่า เอ ไอ มีประโยชน์อย่างไร สามารถทำงานแทนมนุษย์ได้
อ๋อ รู้สิ เอ ไอ สามารถช่วยในการแพทย์ได้
แถมยังคิดลงทุนได้
สามารถสแกนใบหน้าของเราไว้ได้
สามารถทำให้เราชีวิตเราง่ายขึ้น
และมีประโยชน์หลายอย่างเลย
ใน
สำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ